สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดเนาะคนเฮานี่ไอ้คนที่สิไปเว้าก็เว้าก็เกินไป คนที่สิไปเม่นก็เม่นก็เม่นเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ คือไปหาว่าอิหยังล่ะครับตำรวจอิหยังอะคือมาบอกว่าอามามามาเป็นการ์ดเป็นหยังอะเป็นความรักษาความปลอดภัยอ่ะ ผมในแง่แง่ความคิดของผมแล้ว คือผมว่ามันไอ้เป็นเรื่องที่ดีเด้ครับ คือมันเป็นดราม่าได้จั่งใดครับ มีคนบอกว่ามีคนคนหนึ่งที่ที่เอาไปเว้าจั่งซี้ว่ามันเป็นดราม่าจั่งซี้เกี่ยวกับไอ้ไอ้ตำรวจว่าซั่นผมว่าคันบ่มีผู้ใดไผเอาไปเว้ามันก็บ่มีดราม่าดอกครับ เพราะว่าหยัง คนก็เม่นก็เม่นก็เม่นซื่อๆเม่นธรรมดาของคนบ่ชอบ คนบ่มักก็ซั่นนะครับ หรือคนที่สร้างเรื่องปัญหาเกิดขึ้นเนาะหรือคนที่อยากจะให้มีปัญหาเกิดขึ้นคันเฮาบ่เฮาบ่ไปเม่นบ่ไปไอ้คันเฮาบ่ไปเว้าอิหยังเนี่ยบ่เว้าในนั้นมาอธิบายมากมาย มันก็บ่มีอิหยังล่ะครับพี่น้อง แต่กลายปัญหามันก็เกิดจากคนที่เอาไปเว้าไปเรื่อยๆ เอาคอมเมนต์นั้นออกมา จากที่คอมเมนต์นั้นมันแค่คอมเมนต์เดียวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็มีคนเอาไปเว้าให้มันเป็นใหญ่เป็นโตจั่งซี้ ที่จริงแล้วความคิดของผมนะมันคอมเมนต์เดียวเนี่ยผมบ่ซีเรียสอิหยังเลยครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องที่แบบว่าบ่มีปัญหาอิหยัง เพราะว่าทุกคนเกิดมาต่างละคนต่างพ่อต่างแม่ต่างหรือต่างเชื้อชาติจั่งซี้เนาะ คนสิมาเว้ามันเป็นเรื่องปกติ ก็มันมันมีอยู่แล้วล่ะครับที่มาเว้าอะคันเฮาบ่เอามาขึ้นมามาเว้าอีกเทื่อหนึ่งเนี่ยมันก็บ่มีปัญหาครับ แต่สำคัญก็คือคนที่เฮ็ดอยากให้มีคนไปเบิ่งนั่นล่ะ ก็เอามาเว้าจั่งซั้นเว้าจั่งซี้ คือทั้งๆที่เม่นน่ะมันบ่บ่หลายๆหยังเลยครับ ผมบ่เห็นมีข่าวหยังมากมายเลยครับ มันเป็นเรื่องปกติว่าเอ่อธรรมดา เอฟ ซี ในในที่ที่เข้าไปเบิ่งก็ปกป้องเป็นเรื่องปกตินะครับ ปกป้องเพราะว่าฮักอีหล่าคือกัน แต่ที่ว่าว่ามีคนเอาไปเว้าหลายเราเว้าไปเรื่อยๆน่ะมันก็บ่ดีแฮ่งเฮ็ดให้เรื่องมันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ผมก็เอามาเว้าในปกป้องน้องทำนองว่าอย่าไปสร้างกระแสกันหลายครับ มันเฮ็ดให้เกิดปัญหากับน้องอยู่เรื่อยคันเฮาบ่เอาคำเม่นมาเว้ามาติก็ยังก็บ่บ่มีปัญหาหยังหรอกครับ พี่น้อง อันเฮาก็เยอะฮักน้องเบิ่งไปเบิ่งน้องเบิ่งหยังไปมันมีความสุขเนาะ ไอ้ที่ว่าตำรวจมาดูแลน่ะไอ้คนที่มาเม่นกันแล้วก็กันว่าไอ้ตำรวจมาดูแลตำรวจไอ้บกพร่องไอ้หยังที่ว่าคือมาเบิ่งหยังเบิ่ง มามา ไอ้ เป็นการให้หมอลำจังซี่ มันเรื่องปกติครับทุกหม่องทุกหม่องทุกหม่องที่ว่ามีคนดังไปบ่ต้องจำเป็นต้องน้องหรอกครับ บ่ต้องเป็นต้องอีหล่าคนอื่น ก็มีตำรวจดูแลคือกันครับไปหม่องใดก็ตำรวจก็ดูแลครับ ตำรวจดูแลทั้งนั้น เพราะว่าหยังตำรวจมันกันได้ บอกง่ายๆคือตำรวจกันได้ดีเพราะว่ามันเป็นตำรวจคนก็บ่กล้าเข้ามาใกล้ นี่ก็เมื่อมีตำรวจเข้ามา เป็นหยังถึงว่าตำรวจหลาย ก็ เมื่อเห็น เอฟ ซี น้องอ่ะมาหลายเนาะ คันตำรวจบ่ไปกันมื้อนั้นน่ะถามอีหลีครับว่าน้องอ่ะสิเป็นจังไดอ่ะน้องสิเป็นจังไดน้องสิออกจากรถได้บ่สิแล้วไอ้หมอนอิงอ่ะสิดูแลได้บ่ มันก็คนเดียวมันก็คงสิบ่ไหวครับไอ้ตำรวจไปพาออกมาน่ะเป็นเรื่องที่ดีแล้ว คือไอ้คนที่เว้าน่ะก็แค่คนที่บ่ชอบน้องแค่นั้นล่ะก็เลยไปเว้า ผมว่ามันบ่มีผิดหยังดอกครับพี่น้องมันเป็นเรื่องที่ดีตำรวจเขาก็อยู่ในนั้นก็รักษาความปลอดภัยอยู่นั่นดูดูแลตรงนั้นเนาะไอ้เรื่องที่เขาจะมาพาน้องออกไปเป็นแค่นี้เพื่อจะไปถึงหน้างานเพื่อจะให้ไปทำพิธีจังซี่ มันก็เป็น แง่ที่ดีครับเพราะว่าหยังคันบ่มีตำรวจมาเนี่ยน้องก็สิต้องมีถือขอถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เบิ่งได้แล้วครับมันสิดันเข้ามาดันเข้ามา มันก็สิดันเข้ามาหลายจังซี่ ไผสิ ทนได้ไผสิดันได้ดันอยู่เพราะหยัง มันมีหมอนอิงอยู่คนเดียวสิไปดันอยู่จังไดครับพี่น้อง ก็ตำรวจมาเบิ่งดูแลก็มันเป็นเรื่องดีเรื่องที่ถูกต้องแล้วครับ ว่าบ่ต้องไปว่าหยังกันนะครับพี่น้องเอ้ยผมว่า มันเป็นเรื่องที่หน้าที่ของตำรวจเขาต้องดูแลประชาชน ดูแลความปลอดภัยคนดังเนาะ เป็นเรื่องปกติ ว่าน้องฮู้บ่ว่าน้องดัง น้องก็ฮู้แต่บ่ได้คิดว่าคนสิหลายขนาดนี้คนสิแบบว่าฮู้ว่าดังแต่บ่ถือบ่คิดว่าสิ ขนาดนี้ น้องน่ะมันเพราะว่าน้องเป็นหยังจึงบ่บ่ได้คิดขนาดนี้เพราะน้องอะเฮ็ดตัวธรรมดา ธรรมดาปกติบ่ได้คิดคิดว่าตัวเองดังก็ออกมาก็คิดว่าสิ บ่มีคนมาอันนั้นขนาดขนาดนี้นึกว่าสิอยู่ห่างๆทายสิเนาะน้องก็บ่ได้ คิดว่าดังขนาดนั้นน่ะ แต่ก็ตอนนี้ก็น้องก็คงฮู้แล้วล่ะครับว่าเออน้องอะดังอีหลี มีคน ฮักคนอยากเบิ่งคนอยากขอลายเซ็นคนอยากถ่ายรูป นำนี่หลายอีหลีครับพี่น้องก็นี่ล่ะตอนนี้ก็น้องก็คงฮู้คงเข้าใจแล้วว่าต้อง ไอ้ไปไสไปไสก็ต้องระวังตัวจังใดก็คงพ่อแม่หรือว่า เอ่อ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ชิดก็คงบอกคงอันนั้นน้องนะครับ มันสุดท้ายก็บอกว่าบอกง่ายๆบ่ต้องไปซีเรียสหลายแล้วครับเรื่องไอ้ที่คนมาเม่นมาหยังน่ะเฮาก็ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมดาก็ปล่อยเขาไปให้เขาไม่เม่นไปเขาสิเว้าหยังก็เว้ากันไปเพราะว่าเฮาไป เฮ็ดไปเจาะเอามามาเป็นประเด็นปั๊บนี่มันก็สิเป็นคำเว้าของคนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีที่สุดนี่เฮาก็ ทำให้ในในแง่ที่ดีที่ดีที่เห็นในแง่อีหล่าแต่ละมื้อในแง่ดีๆดีกว่าครับไอ้ที่ว่าคนเม่นที่บ่ดีก็บ่ต้องเอามาดอก บ่ต้องมาเว้าดอกครับมันเฮ็ดให้มีปัญหากันซื่อๆเฮ็ดให้มีเกิดเรื่องขึ้นใหญ่ขึ้นอีก ดีที่สุดก็คอย เบิ่งคอยเอาแต่เรื่องดีๆของอีหล่าคอยมาเว้ามาจากันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะอันไหนบ่ดีก็บ่ต้องเอามาเว้าให้มันมีปัญหา ผมเว้าในนามนะครับผมในนาม เอฟ ซี นะครับผมในนาม เอฟ ซี พ่อฮักจังซี่นะครับที่ได้ตามน้องที่ได้ไปงานแต่ละงาน ไปหาน้องเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปถ่าย YouTube เนี่ยเป็นเรื่อง เรื่องร่องนะครับบ่ได้บ่ได้เต็มร้อยได้เรื่องแบบเพราะว่า ผมก็บ่ได้คิดที่ยังบักไม้ก็ ก็นี่ก็บ่ทันมีรายได้ดอกก็บ่แต่เลยบ่สิทันซีเรียสจังใด จังใดก็ เว้าไปก็ให้ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งก็มา ติดตามให้ได้เด้อครับพี่น้องก็สิมีเรื่องหยังก็สิมาเว้าให้ฟังปกป้องน้องอยู่ รักฮักน้องฮักน้องนำกันเนาะครับพี่น้อง คันถือว่าฮักเนี่ยก็อย่าเอาแต่เรื่องดีๆน้องมาเว้าเนาะอย่าเอาเรื่องที่บ่ดีหรือมีคนเว้าหยังน่ะที่บ่ดีอ่ะบ่ต้องเอามาเว้าหรอกครับเว้าในแง่ที่เรื่องดีๆดีกว่าเนาะ จังใดก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ผมก็ขอจบแค่นี้เด้อครับสวัสดีครับให้ เอฟ ซี สาวน้อยอิงมาติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้อง